คุณผู้ชมครับน่าเป็นห่วงเก่งกาจลูกชายของปรางทอง หลังจากถูกเหมือนแพรหลอกให้รักและเขาคลั่งรักสุดๆ ถึงขั้นเตรียมประกาศแต่งงานแล้วนะครับ และพร้อมต่อต้านปรางทองผู้เป็นแม่อย่างถึงที่สุด จากนี้ไปทุกอย่างไม่เหมือนเดิมครับ จับตาดูให้ดีครับ จุดจบของเก่งกาจเขาอาจถึงตายหรือบาดเจ็บหนักจากพิษรักในครั้งนี้ได้เลย วิเคราะห์เจาะลึกละครไทยกับดิน Pacharapapon ครับ คือปมแค้นมันมี 2 เรื่องใหญ่ๆ ก็คือความรักแล้วก็ทรัพย์สิน ประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยหรือไม่คุณผู้ชมดูผังนี่ครับดินพาย้อนกลับมาตอนที่เหมือนแพรเป็นวัยรุ่น วัยเดียวกับเก่งกาจในตอนนี้เลยเขารักอันนบครับสามีของปรางทอง แต่ว่าสองสามีภรรยาเขาตั้งใจปกปิดสถานะ ไม่บอกใครนะไม่บอกด้วยว่ามีลูกคือเก่งกาจคือยกเว้นฝั่งครอบครัวอันนบเนี่ยที่รู้นะครับพอไม่รู้มันก็ไม่ผิดที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเติบโตเป็นสาวนะครับใกล้ชิดกันมาขนาดนั้นจนสุดท้ายเขารักอันนบจริงๆแต่พอวันหนึ่งที่มารู้ความจริงก็เสียใจหนักถึงขั้นตัดสินใจจบชีวิตตัวเองแต่ว่าสุดท้ายรอดครับคุณผู้ชมแต่ก็ยังต้องมาเสียใจอีกนะครับที่ถูกปรางทองกับอนนบร่วมมือกันหลอกเอาทรัพย์สินของครอบครัวตัวเองไปแม้ว่าอนนบหรือว่าอนนบเนี่ยจะไม่ได้เต็มใจแต่ทำไปเพราะว่าถูกปรางทองขู่คือไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดแต่ว่าจุดนี้เหมือนแพรเขาไม่ได้รู้ด้วยไง เขาจึงเจ็บหนักแต่ในมุมความรักกับคุณผู้ชมโอ้ดินว่าเหมือนแพรเขาต้องจำได้สิเขาควรจะรู้ไหมว่ามันเจ็บขนาดไหนพิษรักจากการถูกหลอกแม้ว่ามันจะมีบางจุดที่มันอาจจะต่างจากการหลอกเก่งกาจก็ตามครับ แต่ไม่ควรมีใครหรือเปล่าที่จะต้องถูกเอาเรื่องความรักความรู้สึกมาล้อเล่นหรือต้องถูกดึงเข้ามาอยู่ในเกมการแก้แค้นเก่งกาจไม่ควรโดนหลอกไม่ควรถูกดึงเข้ามาถามคุณผู้ชมดีกว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นเหมือนแพรตอนนี้นะคุณผู้ชมจะหลอกให้เก่งกาจมารักไหมครับหรือว่าจะดึงเขามาอยู่ในเกมการแก้แค้นไหมขอคนละหนึ่งความเห็นบอกเหตุผลด้วยก็ได้นะพิมพ์บอกทีหน่อยใต้คลิปคือล่าสุดเนี่ยเหมือนแพรกำลังทำให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยด้วยการหลอกเก่งกาจจริงๆเพราะเหมือนแพรรู้ว่านี่คือหนึ่งในจุดอ่อนที่สำคัญของปรางทองแล้วเขาทำสำเร็จจริงๆนะครับเก่งกาจซึ่งกำลังเติบโตเป็นหนุ่มหล่อตามวัยของเขาเลยก็ตกหลุมรักเหมือนแพรหรือว่าพี่แพรของเขาเป็นรักแรกแล้วนับจากนี้นะเดี๋ยวจับตาดูเหมือนแพรชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เก่งกาจจะเชื่อฟัง แต่ท้ายที่สุดดินเชื่อว่าปรางทองก็จะจับได้คือถ้าไม่เห็นกับตาไม่มีคนมาบอกเขาจะรู้ได้ด้วยพฤติกรรมของลูกชายที่เปลี่ยนไป จากที่เชื่อฟังตั้งใจฟังเป็นเด็กดีอยู่ในกรอบที่ตัวเองวางเอาไว้ทั้งหมดก็จะเริ่มดื้อครับคือคนที่อยู่ในอาการคลั่งรักตกหลุมรักแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงคนแรกด้วยที่มีความรู้สึกแบบนี้มันพิเศษมันยิ่งใหญ่ มันจะมีการต่อต้านบางอย่างยิ่งเป็นผู้หญิงที่แม่ไม่ชอบ ไม่ว่าแม่จะพูดอะไรมันจะมีการต่อต้านบางอย่างคือจริงๆไม่ต้องเป็นแม่ก็ได้เป็นเพื่อน เป็นคนใกล้ชิดหรือใครก็ตามพูดอะไรมาเนี่ยผู้ชายมักจะฟังผู้หญิงที่ตัวเองรักก่อนเสมอยิ่งเป็นรักแรกด้วยนะ เพราะอะไรเขาไม่ได้ถูกปฏิบัติหรือว่าไม่ได้เจออย่างที่คนอื่นเจอเขาจะเห็นในมุมที่สวยงามในมุมที่ดีครับซึ่งตามเรื่องย่อจากช่อง3ระบุว่าดินขอสรุปนะครับเหมือนแพรเนี่ยเขาก็ใช้ความรักตรงนี้แหละปั่นหัวเก่งกาจแบบจัดเต็มมากครับคุณผู้ชมจนเก่งกาจเนี่ยเขาเริ่มกบฏแล้วก็แข็งข้อกับปรางทองแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมีความก้าวร้าวแบบที่เราไม่เคยเห็นเดี๋ยวก็จะได้เห็นครับแล้วก็ต่อต้านทุกคำสั่งของปรางทองจนปรางทองเจ็บจี๊ดเจ็บที่สุดครับคือไอ้ภาพ หนุ่มผู้แสนดีลูกชายที่น่ารักที่อยู่ในกรอบมาตลอดเนี่ย วันนี้มันจะไม่มีกรอบแล้วเดี๋ยวรอดูเลยครับคุณผู้ชมมันก็ทำให้ปรางทองไปจี้พิธานไปจี้เลยบอกว่าไปแยก2คนนี้ออกจากกันเลยพิธานซึ่งถ้าเกิดเรารู้จักตัวละครนี้ดีนะครับเขาก็มองเรื่องความถูกต้องเป็นหลักและรู้อยู่แก่ใจว่าเหมือนแพรไม่ได้รักเก่งกาจแน่ๆแล้วจะรักกันได้ยังไง ก็ไปเตือนหลานไปบอกเก่งกาจเก่งกาจซึ่งเปลี่ยนไปแล้วนี่ก็ไม่ฟังครับคุณผู้ชม ดินว่าถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเขาฟังนะพิธาน ตอนนี้ไม่ฟังครับยิ่งห้ามยิ่งยุแล้วก็ประกาศเลยว่าเดี๋ยวถ้าผมอายุ20อ่ะผมจะแต่งงานกับพี่แพรตอนนี้อายุ16-17นะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วมันสำเร็จนะโอ้โหเท่ากับแผนของเหมือนแพรเนี่ยมันใกล้ถึงฝันแล้วดินว่าแผนของเขาเนี่ยคือทำเหมือนรักทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวรอวันที่เก่งกาจนะอายุครบ20มันก็จะเป็นไปตามที่อนบเขายกทุกสิ่งทุกอย่างให้ก็มีการยกหุ้นของบริษัทปรางทอง Property น่าจะ 70% หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นนิดนึงแต่ดินว่ามันก็มากโขเพียงพอนะเขาก็จะกลายเป็นผู้ถือหุ้นแล้วก็เงินในบัญชีอีกหลายล้านอีกหลายร้อยล้านบาทแน่ๆครับคุณผู้ชม ฉะนั้นถ้าเกิด คบกันหรือถึงขั้นแต่งงานอันนี้น่าจะเป็นฝันของเหมือนแพรไว้ก่อนนะ เขาอาจจะมีแผนอีกขั้นหนึ่งที่นำไปสู่การเอาแบบทรัพย์สินที่เขาคิดว่าเขาถูกแย่งไปเอากลับคืนมานี่มันจึงเป็นแผนการแก้แค้นด้วยความรักและทรัพย์สินแต่ว่าระหว่างทาง และก่อนที่จะไปถึงปลายทางตามฝันของเหมือนแพรนะ มันยากมากๆครับเพราะปรางทองก็คงจะทำทุกวิถีทางในการสกัดเหมือนแพรส่วนเก่งกาจที่โดนหลอกให้รักนะครับดินเชื่อว่าเขาจะรู้ตัวก่อนมันจะไม่นำไปสู่การแต่งงานแบบที่เขาเคยคิดเอาไว้ครับและในวันที่เขารู้ความจริงว่าตัวเขาเนี่ยโดนหลอกให้รักหัวปากหัวปั๊มโดนพี่แพรดึงเข้ามาอยู่ในเกมการแก้แค้นมันจะเป็นวันที่เขาโคตรเสียใจมันจะไม่ต่างจากอดีตที่เหมือนแพรเคยเสียใจเมื่อรู้ความจริงว่าอนบคบกับปรางทองเป็นสามีภรรยาและมีลูกเป็นเก่งกาจดินจึงบอกไงว่าประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยเก่งกาจที่รู้ความจริงอ่ะมันจะเป็นวันที่เขาอาจจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองหรือเรื่องนี้มันจะกลายเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดเหตุการณ์บางอย่างจนเก่งกาจเนี่ยตายหรือบาดเจ็บสาหัสอย่างเช่นอุบัติเหตุนะครับมีภาพตัวอย่างเปิดเผยออกมาจากช่อง3นะครับก็จะเป็นภาพที่เก่งกาจเนี่ยเขาซิ่งรถจักรยานยนต์จนประสบอุบัติเหตุอาจจะตายหรือว่าบาดเจ็บหนักก็ได้จุดนี้จึงน่าเป็นห่วงมากครับฉะนั้นดินชวนลุ้นด้วยกันแต่ว่าจากการวิเคราะห์เจาะลึกในภาพรวมและทิศทางของละครนะครับดินให้น้ำหนักแบบนี้ครับ 45% มีความเป็นไปได้ที่เก่งกาจจะตาย และอีก 55% ดินมองว่าเก่งกาจไม่น่าจะตายครับแค่บาดเจ็บสาหัสแต่ว่าเดี๋ยวก็หายซึ่งดินอยากให้เป็นไปอย่างข้อนี้มากที่สุดซึ่งดินมองว่าการมีอยู่ของตัวละครเก่งกาจมันน่าสนใจมากกว่าที่จะให้เขาจบชีวิตไปเพราะแค่ตอนนี้ความแค้นของปรางทองกับเหมือนแพรก็ฟาดฟันกันแบบหนักแล้วอะแล้ว แค่เหมือนแพรไปเจอกับเก่งกาจอะแล้วเก่งกาจพูดถึงอะคุณผู้ชมย้อนไปดูได้นะทางแอป3 plus อะ ตัวของปรางทองได้ยินรู้อะครูเขายังอยู่ไม่นิ่งอะ ไปด้วยตัวเองไปเตือนเลยว่าอย่าแบบมายุ่งกับลูกชายเขาอะและถ้าวันนี้ลูกชายเขาต้องตายไปด้วยสารตั้งต้นจากเหมือนแพรโหนี่ว่ามันจะโคตรพีคมันจะ อาจจะหนักหน่วงเกินไปครับแต่ถ้าไม่ตายบาดเจ็บโอเคมันก็ ยิ่งนำไปสู่ความแค้นที่นำไปสู่การฟาดฟันที่มันหนักขึ้นฉะนั้นเราติดตามไปด้วยกันนะครับและนี่ยังเป็นละครยาวเรื่องแรกกับทางช่อง3ของน้องแซม พฤฒิชัยรวยฟูพันธ์นะครับซึ่งดินว่าโอ้น้องแสดงดีมากๆเลยคือแสดงให้ดินเชื่อได้ว่านี่คือลูกชายของปรางทองที่กำลังเติบโตเป็นหนุ่มเป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็นหัวเลี้ยวหัวต่ออยากลองแล้วก็เป็นรักแรกมันมีความแบบ innocent มีความไร้เดียงสาอยู่คือเขาแสดงได้แบบเนียนจนดินเชื่อคือดูแล้วมันยิ่งทำให้เราอินและเราก็จะลุ้นดินเชื่อว่าหลายคนก็จะลุ้นและเอาใจช่วยตัวละครนี้นะครับไม่อยากให้เก่งกาจต้องเป็นอะไรหรือต้องตายไปเพราะแบบพิษรักจากการโดนเหมือนแพรหลอกใช้ในครั้งนี้เลยเขาหลอกใช้จริงๆนะตามข้อมูลก็ระบุแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะเราติดตามไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยดินอาจจะ เน้นไปที่ ตัวละครเหมือนแพรมากสักหน่อยนะครับในมุมของการแก้แค้นยังไม่ได้วิเคราะห์เจาะลึกไปในมุมของปรางทองที่เขาก็มีเหตุผลของเขาเหมือนกันนะครับคือทุกๆตัวละครต่างก็มีเหตุผลฉะนั้นเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาขยี้กันต่อถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครนะครับดูละครแค้นไปด้วยกันคุณผู้ชมก็กดติดตามกับดินได้นะครับทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon กดติดตามไว้ได้เลยนะครับและดินชวนดูสดไปด้วยกันนะครับละครแค้นทุกคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 20:00 นทางช่อง3กด33นะครับคุณผู้ชมและคุณผู้ชมยังสามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมกับทางทีวีได้ผ่านทางเว็บไซต์และแอป3 plus นะครับและเว็บไซต์หรือว่าแอป3 plus นี้นะครับยังใช้ดูละครแค้นย้อนหลังได้ทุกตอนด้วยนะครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับและถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับใกล้จบแล้วคุณผู้ชมพิมพ์ให้ดินหน่อยนะครับแสดงตัวกันหน่อยครับดินจะได้รู้ว่าโอ้โหดูมันจบจริงขอบคุณจริงครับพิมพ์ว่า ใครแค้นเราไม่แค้นแต่ดูแค้นช่อง3กด33ครับพิมพ์ครบตามนี้นะเดี๋ยวดินไปกดหัวใจแล้วก็เดี๋ยวส่งอีโมจิรูปหัวใจให้เป็นพิเศษเลยผมจะขอบคุณจริงครับใครแค้นเราไม่แค้นแต่ดูแค้นช่อง3กด33ขอบคุณจริงๆครับเราพบกันคราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ